สวัสดีค่ะ แม่น้อยสิเฮ็ดข้าวเหนียวสังขยานะคะ ก็จะมูนข้าวเหนียวก่อนนะคะ โดยการใส่กะทิลงไป ต้มให้แตกมัน ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลหน่อยเดียว เพราะว่าความหวานเฮาสิเอาอยู่ที่ไข่นะคะ เฮาใส่น้ำตาลลงไปในข้าวนี่แค่พอปะแล่มปะแล่มลิ้นนะคะ จากนั้นก็คนกับกะทิให้มันแตกมันนะจ๊ะ นี่จ้ะ คนกะทิให้ได้ที่แล้วก็แตกมันนะคะ ในการเฮ็ดข้าวเหนียวมูนนี่ ข้าวต้องนึ่งฮ้อนๆ นะคะ แล้วกะทิก็ต้องฮ้อนๆ นะคะ นี่แม่น้อยก็นึ่งไว้ เห็นบ่คะ กำลังสิตักออกจากหม้อนึ่งนะคะ มาใส่หม้อนะคะ ดังนั้นการเฮ็ดข้าวเหนียวมูนต้องใส่ทุกอย่างฮ้อนๆ นะคะ บ่ฮ้อนนี่เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ค่ะ แต่ว่ามันบ่แซ่บนะคะ พอกะทิเฮาได้ที่ เฮาก็สิตักข้าวใส่นะคะ นี่คือการมูนข้าวนะคะ ประมาณแค่นี้แหละค่ะ เพราะแม่น้อยกินคนเดียวนะคะ บ่เฮ็ดหลาย เฮาก็ปิดไฟเลยนะคะ คนข้าวกับกะทิให้เข้ากันนะคะ นี่เห็นบ่คะ คนให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็ไปปิดฝาไว้ พักไว้นะคะ เห็นบ่คะ คนข้าวเหนียวมูนเฮาให้เข้ากัน เนี่ย แม่น้อยเฮ็ดแบบบ้านๆ บ่ได้เอาสารส้มมาแกงข้าวก่อนนะคะ เอาง่ายๆ นะคะ ข้าวก็นึ่งกินเองนี่แหละนะ ข้าวกำลังนึ่งกินนะคะ เอามามูนเพื่อจะเฮ็ด นี่ค่ะ ง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเกลี่ยให้มันเสมอกันนะคะ เกลี่ยให้มันเสมอกันแล้วก็ไปปิดฝาไว้นะคะ แล้วเราไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เกลี่ยแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที อย่าบ่ต้องไปเปิดมันนะคะ ประมาณ 20 นาที ข้าวมันจะเซ็ตโตอยู่โตนะคะ รสชาติของข้าวแม่น้อยชิมไปแล้ว มันสิออกเค็มปะแล่มปะแล่ม ออกหวานปะแล่มปะแล่มนะคะ เค็มๆ มันๆ แต่บ่เค็มแฮง เค็มปะแล่ม แต่ว่าออกมันๆ นะคะ ก็สิปิดไว้ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดสังขยากันนะคะ เราก็เฮ็ดสังขยากันนะคะ ตอกไข่ลงไปใส่ถ้วยเลยค่ะ เปลือกไข่ เปลือกไข่ตกใส่ เขี่ยขึ้นก่อนนะคะ บ่แซ่บนะคะ ยำถืกเปลือกไข่บ่แม่นเรื่องธรรมดา นี่ จากนั้นเราก็จะใส่กะทินะคะ ตีให้เข้ากันนะคะกับกะทิ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ หวานน้อยหวานหลายแล้วแต่พี่น้องต้องการนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แม่น้อยก็จะใส่ประมาณนี้แหละค่ะ หวานหลายแม่น้อยก็กินได้บ่หลายนะ เอาออกหวานปะแล่มปะแล่มจักหน่อย นี่ก็หวานเติบเด้นี่ ตีน้ำตาลกับกะทิให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวแม่น้อยขอเวลาตีแป๊บนึง มันจะเสียเวลานะ ค่ะ เห็นบ่คะ ตีให้มันเข้ากันได้แล้ว มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะ พี่น้องมักไข่เนื้อแน่น หรือว่ามักไข่เนื้อแบบคล้ายๆไข่ตุ๋น ถ้ามักไข่เนื้อแบบคล้ายๆไข่ตุ๋นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แต่แม่น้อยจะเอาแบบเนื้อเนียนเนื้อแน่นแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไปนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีลังถึง คนบ่มีลังถึง ให้ปิดกับแผ่นพลาสติกใสนะคะ จังซี่นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ คนบ่มีหม้อนึ่งเฮ็ดใดสิได้กิน ได้กินค่ะ ใส่ในไมโครเวฟนะคะ ใส่ไมโครเวฟอบเอานะคะ เหมือนเฮ็ดไข่ตุ๋นนะจ๊ะ ตีให้มันเข้ากันนะคะ ถ้าบ่เข้ากันมันสิเป็นขาวขาว ขาวแน่ ขาวแน่ เหลืองแน่ แต่ว่าไข่เฮาน่ะเฮ็ดออกมาสีมันสิบ่เหลืองดอกค่ะ เพราะเฮาบ่ได้ใส่สีคือเขานะคะ มันสิออกมาเป็นสีไข่ธรรมชาติ ก็สิออกซีดๆแน่ ก็ซ่างมันนะคะ เพราะเฮาเฮ็ดกินเองนะคะ เฮาบ่จำเป็นต้องใส่สีนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะปิดจังซี่นะคะ ปิดแบบนี้ แล้วก็เอาไปนึ่ง หรือสิเอาไปใส่ในไมโครเวฟก็ได้นะคะ สำหรับแม่น้อยเอาง่ายเข้าไว้ก็สิใส่ไมโครเวฟนะคะ เฮ็ดแบบนี้นะคะ จะใส่ในไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตอนสุกนะจ๊ะ ค่ะ และนี่ก็คือสังขยาเฮานะคะ สังขยาแบบบ้านๆก็เสร็จแล้วนะคะ เฮาเช็คว่ามันสุกได้จั่งใด เอาช้อนส้อมจิ้มลงไป เอาขึ้นมา ถ้ามันบ่ติดช้อนก็ถือว่าสุกนะคะ เพราะว่าไข่มันสุกง่าย เห็นบ่คะ จิ้มลงไป เห็นบ่ เสร็จแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือสังขยาของเฮานะคะ เสร็จแล้วนะคะ สังขยาแบบบ้านๆ สำหรับข้าวก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันเย็นนะคะ จั่งสิกินนะคะ นี่เราก็จะปิดไว้แล้วก็วางไว้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนกินนะจ๊ะ ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของข้าวเหนียวสังขยานะคะ แม่น้อยโรยงาดำขั่วลงไปนำนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนะคะ แม่น้อยก็จะกินเลยนะคะ คลิปบ่ตัดต่อนะคะ คลิปกินอาจจะน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้ะ ก่อนสินอนเว็นมื้อนี้นะคะ กำลังเที่ยงเคิ่งนะคะ กินข้าวเหนียวสังขยาแล้วจั่งนอนนะคะ มันสิจ่อยนะคะ ต้องนอนให้มันอ้วนนะคะ <laughs> ใส่ชุดพร้อมสินอนแล้วนะคะ มากินกันเลย ข้าวเหนียวสังขยาครัวบ้านๆ แซ่บ ยำถือในง่ายแห้งแซ่บบ่เนาะ ตะกินบ่ เมนูง่ายๆ ข้าวออกเค็ม ปลาร่อนมันๆ ส่วนไข่ก็ออกมันหวาน แต่บ่หวานหลาย แม่น้อยบ่ได้ใส่น้ำตาลหลายนะคะ เป็นเมนูผลพลอยได้ เพราะว่านึ่งข้าวเหนียว ก็เลยได้เฮ็ดไปนำ กินยาแก้คันแล้วนะ มันแผล สงสัยแผลใกล้สิดี เพราะว่าคันยุงยิงยุงยิงอยู่ข้างในนั่น น้องแนงน้องแนงอยู่ คือจั่งแมงอิหยังไต่นี่ ก็เลยกินยาแก้คันไปแล้ว แล้วสินอน เนื้อสังขยาฟู อุ้ย เนื้อสังขยาฟูนุ่มเห็นบ่ เอานึ่งก็ได้ เอาอบก็ได้นะ อันนี้แม่น้อยเอาเข้าไมโครเวฟแค่ 5 นาทีนะคะ สังขยา นึ่งก็ได้ สิอบเอาก็ได้ ไผมีไมโครเวฟก็อบเอา ง่ายดี อร่อยแบบครัวบ้านๆ กินแบบให้หายอยาก แต่บอกไว้เลยว่าอร่อยจริงนะจ๊ะนี่ ปกติเป็นคนบ่ค่อยกินของหวาน นานๆ เทื่อหนึ่ง มาสิมาข้าวกินกับทอดปลา ทอดปลาเค็มคือบ่มาแล้ว เพราะว่าข้าวเหนียวสองสามคาบอะ สิหุงข้าวเอาหรอก เหลืออยู่สามคำ สี่คำ เปิดข่าว เบิ่งข่าวไทย เปิดข่าวเป็นหมู่ แล้วก็กล่อมเจ้าของนอน ยามเว็น แดดส่องหัว ส่องหม่องนอนพอดีพอดี ปิดผ้าม่าน หมดแล้ว หวาน ขนาดเส้นยังไง หวานไม่ได้ว่ามักของหวานนะ หมด แล้วก็แกะแจแล้วนะ จุ๊บๆ